คนเฮาถ้าพอมีความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าคู่คนคู่ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมื่อหอมขาวของกินบ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วเจิญมากาดนัดมอกอ ของกิน ปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด -19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 แล้วพบกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตัน ปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคย กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้เจ้า ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานคณาจารย์จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเจ้านำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อสุขภาพมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้มารู้จักสมุนไพรสำหรับผิวหนังกันพ่องนะเจ้าในช่วงนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงสุนีจันทร์สกาว ท่านอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาอู้คุยกับท่านผู้ฟังเกษตรกรป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยกันเหมือนเดิม ครอบครัว มก.เฮานะเจ้า ไปพบกับท่านอาจารย์กันก่อน สวัสดีเจ้าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงสุนีจันทร์สกาวเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้าท่านอาจารย์มาปะกันแล้วนะเจ้า วันนี้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรสำหรับผิวหนังมาเล่าสู่กันฟังให้ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้รู้จักกันเองนะเจ้า
เจ้า
<laughs> เจ้ามีหลายเรื่องเหมือนกันเนาะหันว่ามีตึงแผลไฟไหม้แผลสดฟกช้ำดำเขียว แมลงสัตว์กัดต่อยเองนะเจ้าเรียนเชิญเลยเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า เจ้าก็มองว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะเจ้าบางทีเวลาที่เราอยู่บ้านหรือว่าในวิถีชีวิตในแต่ละวันนะเจ้าบางทีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมันก็เกิดขึ้นได้อะนะเจ้าอย่างเช่นอุ้ยแม่อุ้ยที่ทำกับข้าวกาหรือว่าทำครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีบางทีอุบัติเหตุน้ำร้อนลวกพ่องเนี่ยเจ้าแต่ถ้ายังเป็นละอ่อนอย่างเงี้ยเนาะก็บางทีขี่รถเครื่องก็ไปเจอท่อไอเสียพ่องอย่างเงี้ยเจ้าก็จะมีแบบเหมือนพวกแผลลักษณะที่เป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ถ้าเป็นแบบเหมือนหน้า แค่ ปวดแสบปวดร้อนยังโดนเตารีดกาหรือว่าโดนน้ำมันกาน้ำร้อนอย่างเงี้ยนะเจ้าหรือว่าท่อไอเสีย นะเจ้าที่ไม่ใช่แผลขนาดใหญ่อะสมุนไพรก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการเอามาใช้เพื่อรักษานะเจ้าในกลุ่มของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ถ้าพูดถึงสมุนไพรที่ จากกลุ่มแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือว่ามีแผลแบบในลักษณะนี้คุณแสงเทียนคิดถึงอย่างพ่องนะเจ้า
<laughs> อันว่านหางจระเข้เจ้า
น่าจะแบบ เจ้าเป็นตัวแรกๆเลยที่คนคิดถึงแล้วก็ส่วนใหญ่ตามบ้านหลายๆที่ก็จะมีการปลูกกันนะเจ้าว่านหางจระเข้มันก็จะเอาวุ้นจากใบเนาะ
เจ้า
วุ้นจากใบว่านหางจระเข้มันจะมีฤทธิ์สมานแผลลดการอักเสบแล้วก็ลดรอยแผลเป็นตัวเจ้า คือของว่านหางจระเข้เนี่ยเวลาที่เราเอามาใช้เพื่อ บรรเทาอาการแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็คือต้องตัดมาเสร็จเนาะก็ปอกเปลือก เราจะสังเกตว่าตรงระหว่างเปลือกสีเขียวๆแล้วก็ จะมาเป็นส่วนที่เป็นวุ้นนะคะระหว่างชั้นตรงนี้มันจะมี ท่อน้ำยางเจ้ามันจะมีน้ำยางสีเหลืองๆออกมา ถ้าสมมติว่าเราตัดแล้ววางไว้อะเราจะเห็นน้ำยางไหลออกมา
เจ้า
น้ำยางตรงนั้นน่ะ จะต้องล้างออกให้หมดนะเจ้าเพราะว่า ถ้าเราโดนน้ำยางที่แผลมันอาจจะระคายเคืองบางคนมันก็จะแบบเหมือนกับว่า แพ้หรือว่าทำให้แผลค่ะมันแทนที่มันจะหายดีเนาะมันอาจจะมีการอักเสบเกิดขึ้นได้เจ้าก็คือพอตัดมาเสร็จปอกเปลือกล้างน้ำยางให้สะอาดแล้วเอาเฉพาะวุ้นใสๆมาพอกแผล เจ้า
เจ้า
ถ้าเราใจแบบเป็นว่านหางจระเข้สดเนี่ยเตรียมแล้วก็ใจทันที หรือว่าถ้าจะเอาไว้ใจในวันต่อไปก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้าเพราะว่าวุ้นใน ว่านหางจระเข้มัน บ่ค่อยคงตัวเจ้าเวลาโดนความร้อนหรือว่าโดนพวกรังสี UV ออกซิเจนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะสลายตัวได้เจ้า
อืมเจ้าว่านหางจระเข้เอ็นอาจารย์เนาะ ก็มีตึง
เจ้า
มันถ้าจะมีหลายสายพันธุ์กับเจ้าท่านอาจารย์เนาะแต่ก็มีอันน้อยๆว่านหางจระเข้บางสายพันธุ์ก็โอ้ โคกใหญ่เบะเละเบะเล่นนะเจ้าอาจารย์เจ้ามันน่าจะเป็นสายพันธุ์มันแม่งกับเจ้า เนาะเวลาเอามาใช้นะเจ้า
ค่ะใช่ค่ะ
ว่านหางจระเข้
คือถ้าสมมติว่าถ้าใจใช้แบบที่มันเป็นว่านหางจระเข้อันใหญ่ก็จะได้เนื้อเยอะเจ้าก็น่าจะ
อ๋อ
สะดวกกว่าแล้วก็ปอกง่าย
แม่นเจ้า
แต่ถ้าแนะนำอย่างคนที่มีอุบัติเหตุพวกแบบโดนของร้อนบ่อยๆ <laughs> อย่างเช่นรีดผ้าหรือว่าทำกับข้าวทำครัวเจ้าอาจจะซื้อที่เป็นหลอดไว้ก็ได้เจ้า
อ๋อเป็นหลอดเจ้าเปิ้นมีขาย
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีที่เป็นผลิตภัณฑ์มีค่ะ
เจ้า เป็นผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้เนี่ยกะเจ้า
เจ้า จากว่านหางจระเข้
อ๋อ
เจ้าก็ช่วยได้
เจ้าอันนี้ถ้าจะสะดวกหน่อยเนาะเผื่อบางบ้านเปิ้นบ่มีว่านหางจระเข้
เจ้า บ่ได้ปลูก <laughs> ใช่ค่ะ
แม่นใช่ละ <laughs> เจ้าอ๋อ
เจ้าก็จะถ้าเราว่านหางจระเข้ถ้าพูดถึงประโยชน์ในแง่ของผิวหนังก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนาะก็จะบำรุงผิวได้ตัวเจ้า
เจ้า
คือใช้วุ้นนั่นแหละเอามาพอกหน้าหรืออะไรเงี้ยใจได้นะเจ้าซึ่งเดี๋ยวในครั้งต่อไปก็อาจจะมาอู้กันในเรื่องของสมุนไพรที่ทำ ในเรื่องของการบำรุงผิวอย่างนี้ก็ได้นะเจ้าเดี๋ยวอาจจะมาให้รายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะเจ้าวันนี้เราอู้ถึงในกลุ่มที่เป็นแผลทั้งหลายหรือว่าอาการ
เจ้า แม่นเจ้า
บางอย่างในทางผิวหนัง
เจ้า
ตัวต่อไปก็ขอเป็นบัวบกหรือผักนอกบ้านเฮานะเจ้า
อ๋อบัวบกผักนอกนะเจ้าเนาะเจ้า
เจ้า
อ๋อเปิ้นเอาไปยะใดเจ้า
ก็บัวบก ก็เนื่องจากว่าบัวบกมันมีฤทธิ์ในการสมานแผล มันจะไปกระตุ้นพวกการสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไป
เจ้า
ยับยั้งในเรื่องของการอักเสบแล้วก็ลดรอยแผลเป็นได้นะเจ้าถ้าในแง่ของน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็จะง่ายๆเจ้าเอาบัวบกทั้งต้นเลย
เจ้า
แต่ว่าที่สำคัญคือต้องล้างให้สะอาดนะเจ้าพอเราเก็บมาเนาะมันจะมีดินเนี่ยอย่างปนตรงนั้นนะคะมันพวกดินอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์เนาะเพราะฉะนั้นใช้บัวบกเนี่ยมันจะต้องล้างให้สะอาดพอล้างเสร็จก็เอามา โขลก แล้วก็ บีบเอาน้ำมาใช้ หรือว่าถ้าสมมติว่าโขลกให้ละเอียดหน่อยก็อาจจะเอามาพอกเลยก็ได้ค่ะ
เจ้า เอามาสดๆเลยแม่นกะเจ้า
มันก็จะลดความร้อนแล้วก็การอักเสบเจ้าเอามาสดๆเลย
เจ้า ทั้งต้นเลยเนาะหมายถึงลกมาตึง <laughs> ตึงหากมันตัวเองอะเจ้าท่านอาจารย์เจ้า ลกมาเลยเนาะตึงต้น
ตัดรากก็ได้เจ้า
เอาตัดรากทิ้ง
ตัดรากก็ได้เพราะว่าในส่วนรากมันจะ
อืม
มีดินมีอะไรเยอะเนาะ
เจ้าเจ้าอ๋อเอาใบมันเนาะตั้งแต่โคนขึ้นมาเนาะพ้นดินน้อยเจ้าอืมเจ้า อันนี้บัวบกหรือผักนอกนะเจ้า
เจ้า บัวบกหรือผักนอก
เจ้า
เจ้าก็แนะนำสองตัวนี้นะเจ้าเพราะว่าใน สมุนไพรที่มันหาง่ายในบ้าน
อันนี้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะเจ้าอันนี้ต้องเป็นกันเจือเนาะเพราะว่าบางคนเปิ้นแยกกินเนี่ยนะเจ้าน้ำมัน
เจ้า เจ้า เจ้า
สะเด็นใส่พ่องเนี่ยนะเจ้ารีดผ้าก็หนาบเนาะโดนมันหนาบ ต่อไอเสียรถนี่ละอ่อนก็ต้องเจอกันเจือเหมือนกันเจ้าท่านเจ้าอันนี้ก็ต้องระวัง
เจ้า คือถ้าสมมติว่าพอโดนปุ๊บแล้วก็ใจอย่างว่านหางจระเข้น้ำมันก็จะลดการอักเสบแล้วก็จะมาทำให้เกิดแผลเป็นเนี่ยแผลมันก็สังเกตว่าเวลาที่เราโดนของร้อนเนี่ยเราปล่อยไว้มันจะเป็นถุงน้ำขึ้นมานะเจ้า
อืมแม่นเจ้า
แต่ถ้าสมมติว่าเราใจรีบใช้เลยเนี่ยก็
เจ้า
มันก็จะแบบบวมเป็นถุงน้ำขึ้นมา
เจ้า <laughs> แต่บางท่านนะเจ้าบ่ใจอันนี้เนาะอาจารย์ไปลักใจอย่างเขายาสีฟันที่มันเย็นๆนะเจ้าที่เป็นสมุนไพรเอามาทาอีได้ก็เจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า เจ้า จริงๆก็ได้นะเจ้าในยาสีฟันมันก็จะมีพวก สารที่ ลดอาการในเรื่องของการอักเสบได้บ้างนะเจ้าแล้วแต่สูตรเนาะ
เจ้า
ว่าถ้าเพื่อดีใช้พวก น้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นประคบก่อนก็ได้เจ้าถ้าหาอย่างบ่ได้จริงๆเนี่ยนะเจ้า
เจ้า จะดีกว่าเนาะเจ้าเนาะ อัน
เนาะเพราะว่ายาสีฟันเราก็บอกว่ามันมีสูตรไหนเนาะบางสูตรมันก็พอช่วยได้แต่บางสูตรมันก็อาจจะ
<laughs> นะเจ้าอาจจะเป็นเกลือเป็นอะไรอย่างเอี้ยเนาะเดี๋ยวจะอันตรายเหมาะสำหรับแผลเห่าเนาะ
ค่ะ เจ้า เจ้า
เลือกเอาก็แล้วกันนะเจ้าบัวบกก็ได้ว่านหางจระเข้ก็ดีนะเจ้าบัวบกหรือผักนอก
ค่ะ เจ้าถ้าหาอย่างบ่ได้จริงๆในช่วงแรกเลยก็อาจจะใช้น้ำเย็นๆหรือว่าใช้น้ำแข็งประคบอย่างเงี้ย
เจ้า
นะเจ้า
นะ
มันเปิดก๊อกน้ำเพื่อน้ำไหลแล้วก็เอาแผลที่โดนความร้อนนะ เจ้าแต่ว่าถ้าเป็นแผลใหญ่หรืออย่างเงี้ยน้องก็แนะนำว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลแต่แผลที่เราดูแลตัวเองได้ก็คืออย่างแผลอย่างที่ได้ บอกว่าเป็นแบบแผลจาก น้ำมันกระเด็นใส่กาว่าโดนเตารีดหรือว่าโดนท่อไอเสียอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้า
<laughs> เจ้าแผลน้อยๆไอ้น้องมาใหญ่เกินนะเจ้า
เจ้าเนาะจะได้อันนี้เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อันนี้ เจ้าเปิ้น
ใน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตเฮาอะนะเจ้า
เจ้าเพราะนั้นก็ป้าอุ้ยแม่อุ้ยครอบครัวมกเฮาบางบ้านเปิ้นก็ปลูกว่านหางจระเข้อยู่แล้วเนาะเจ้าก็เอาไว้ในกระถางเหียสักหน่อยหรือตามหิมบ้านหิมจองที่มันจุ่มๆหน่อยอ่ะเจ้ามันจะซอบเนาะเจ้าอาจารย์เนาะแล้วก็บัวบกก็เหมือนกันนะเจ้าผักหนอกอันนี้สมุนไพรสำหรับไฟไหม้น้ำร้อนลวกนอกจากนั้นเราเจ้าท่านอาจารย์เจ้าสมุนไพร
เจ้า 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 เมื่อกี้เราอู้ถึงในครัวใช่ไหมเจ้าโอกาสที่จะโดนพวกน้ำมันร้อนๆหรือน้ำร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเวลาหั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม่น
หรือว่า อาจจะอุบัติเหตุอย่างอื่นที่มีแผลสดอย่างเงี้ยแล้วมีเลือดออกเนี่ยเจ้า ถ้ายับยั้งเลือดได้ดีห้ามเลือดได้ดีก็สาบเสือเจ้า
สาบเสือ หญ้าเมืองวายเนี่ยกับเจ้าอาจารย์เจ้า
หญ้าเมืองวายเจ้า
เจ้าสาบเสือเนาะเจ้าเนาะ
ก็สาบเสือนี่จริงๆหรือหญ้าเมืองวายนะก็จะมีการใช้ตามภูมิปัญญาอยู่แล้วนะเจ้ามันก็จะเอาใบสดมาเนาะล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็ขยี้หรือว่าจะตำก็ได้นะเจ้าตำให้ละเอียดแล้วก็เอา ทางกาบนั่นนะเจ้าไปพอกบริเวณแผลที่มีเลือดออกมันก็จะทำให้ ห้ามเลือดกลไกของการห้ามเลือดก็คือมันทำให้ระยะของการแข็งตัวของเลือดนะเจ้าเร็วขึ้น
เจ้า
งั้นพอห้ามเลือดได้แล้วก็ ถ้าเป็นแผลที่มันบ่สะอาดก็อาจจะต้องทำความสะอาดถ้าแผลใหญ่ก็ต้องรีบไปหาหมออย่างนะเจ้าอันนี้ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้เรามาเสียเลือดนักนะเจ้าอันนี้นอกจากแผลสดแล้วเนาะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆทำให้เราเกิดแผลพวกฟกช้ำเคล็ดขัดยอก นั้น แน่ๆเลยถ้าอู้ถึงพวกเคล็ดขัดยอกเราก็จะนึกถึงปูเลยนะเจ้าเหมือนกับครั้งหนึ่งก็จะอู้ถึงเรื่องปูเลยไปพ่องแล้วแล้วก็อู้ถึงในเรื่องของการเตรียมเป็นน้ำมันเหลืองเก็บไว้ใจดูแลสุขภาพเวลาที่เหมือนกับปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าก็แผลพวกเคล็ดขัดยอกเนี่ยเจ้าปูเลยใจได้ดีเลยเจ้าในปูเลยเนาะมันก็จะมี กลิ่นนั้นก็จะเป็นองค์ประกอบของสารที่เราฮ้องว่าน้ำมันหอมระเหยมันก็จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบแก้ปวดก็บรรเทาอาการพวก การอักเสบของกล้ามเนื้อได้ดีเจ้าซึ่งเดี๋ยวนี้ ปูเลยเองถ้าอย่างสมมติว่าเราปลูกไว้ที่บ้านนะเจ้าก็อาจจะ เวลาใจก็อาจจะเอาเง่ามันมาตำในโคกเสร็จแล้วก็ห่อผ้าเหมือนเป็นประคบได้เลยเจ้าหรือว่า เหมือนจำได้ว่าเราเคยอู้กันเตือนเรื่องการทำน้ำมันเหลืองจากไก่ทอดแบบนั้นก็ได้เจ้า
เจ้า
หรือถ้าง่ายๆเลยถ้าจะมีเก็บไปติดบ้านเดี๋ยวนี้บางโรงพยาบาลเวลาเราไป เวลามีอาการพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยเจ้าตามโรงพยาบาลก็จ่ายยาไพลมาเหมือนกันนะเจ้าก็จะมีทั้งเตี้ยในรูปแบบของครีมหรือรูปแบบของเจลอย่าเจ้าก็ใจได้
เจ้าปูเลยหรือว่าไพลเนี่ยนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้าก็ใจได้ทั้งที่เป็นพืชสดเนาะหรืออาจจะเป็นน้ำมันหรือ
<laughs> เจ้า
จะเป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปแล้วก็ใจได้นะเจ้าก็ใช้ทาบริเวณที่มีอาการบ่ต้องนวดก็ได้นะเจ้าเพราะว่าการออกฤทธิ์ของปูเลยเนี่ยมันก็คือไปลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ นะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ที่ต้องระวังก็คือต้องทาแผลที่มันบ่ใช่เป็นแผลเปิดนะเจ้าต้อง แล้วก็บัดดีทาบริเวณที่เนื้อเยื่ออ่อนๆอย่างขอบตาขอบ ริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบัดดีใจเจ้า
มีข้อควรระวังเหมือนกันเนาะ
เจ้า
ส่วนน้ำมันเหลืองส่วนใหญ่ที่อาจารย์เคยโอ้โหนั้นรู้สึกจะเป็นแก้ปวดเมื่อยมันก็จะน้ำมันเหลือง
เจ้า
จากไพลหรือว่าปูเลยเนี่ยนะเจ้าเนาะที่ว่าตั้งน้ำมันอะไรอย่างก็แล้วก็เอาซอยเป็นแว่นเอาไปทอดเอกเจ้า
เจ้า เจ้า เอาน้ำมัน มะพร้าวหรือน้ำมันปาล์มอย่างนี้ก็ได้นะเจ้าแล้วก็เอาไปทอดเหมือนเราทอดผักอีเลยอะเจ้า
อืม เจ้า แล้วก็เอาน้ำมันที่ได้เนี่ยมันก็เจ้าท่านอาจารย์เจ้า
ค่ะ
เจ้า
กรองเอาน้ำมันที่ได้เนาะ
เอาไปทาถูได้เลย
อันนี้ก็คือเราทำเก็บไว้ค่ะเก็บไว้ก็คือทำเป็นยาน้ำมันเก็บไว้ประจำบ้านเนี่ยเจ้า
เจ้า <laughs> เจ้าอันนี้เป็นแก้แผล
เคล็ดขัดยอก
ฟกช้ำเคล็ดขัดยอกเคล็ดขัดยอกเนี่ยนะเจ้าเนาะเตือกก็ไปเตียวจนไปหั่นจนนี่เนี่ยนะเจ้าเนาะอัน
เจ้า
มันก็สแมงเนี่ยนะแข้ง
เจ้า
เคยล้มเจ้าฐานเจ้าแล้วก็อันคือข้อเท้ามันแพลงเนี่ยเนาะมันเหมือนกับสแมงไปเจ้าก็เลยต้องเข้าเฟือก
เจ้า
พอเข้าเฟือก เฮาก็เตียวมันก็ต้องใจไม้เท้าอ่ะเจ้าอาจารย์เจ้าแล้วก็พอเอาออกปุ๊บเนี่ยเฮาก็บ่ฮู้จะย่างใดเนาะมันใช้เวลาในการฟื้นตัวเหมือนกันหลังจากเอาเฟือกออกก็เลยต้องใช้น้ำมันเหลืองน้ำมันหมองเหลืองเนี่ยที่ป้าอุ้ยเพิ่นเป็นหมอภูมิปัญญาหมอเมืองอ่ะเจ้าเพิ่นเอาฮื้อเมื่อละก็เลยเอามาทาเจ้าอาจารย์เจ้าแผลหลังจากที่เราเอาเฟือกออกมันมานอยู่เนาะตรงข้อเท้าอ่ะเจ้าพอทาน้ำมันหมองเหลืองบ่กี่วันเจ้าอาจารย์สัก2-3
เจ้า เจ้า
วันน่ะ
อืม
เที่ยวได้สบายสบายเลยอ่ะเจ้า
เจ้า
เอาไม้เท้าออกได้เลย
คุณสันจิตก็มีประสบการณ์ตรงเจ้า
<laughs> เอาไม้เท้าออกเลยแล้วพอไปหาคุณหมอพอครบกำหนด7
เจ้า อืม
วันนะคุณหมอบอกเอาเท้ากระดิกขึ้นล้อไอ้ล่ะโอ้เขาก็ทำได้อย่าคุณหมอเพิ่งก็เลยตกใจเนาะว่าเอ๊ะไปเนี่ยจะได้มาอ่ะก็เลยมันรู้สึก
อืม อืม
ปอใจกับภูมิปัญญาพ่ออุ้ยแม่อุ้ยน้ำมันมองเหลืองนะน้ำมันเหลืองที่ได้มาจาก
เจ้า
ไพรหรือว่าปูเลยเนี่ยเจ้าเพิ่นอาจจะใส่
เจ้า
สมุนไพรอื่นๆตัวก็ได้แม่นก็จะเป็นภูมิปัญญา
ได้ค่ะก็จะมีสมุนไพรอื่นประกอบเนาะถ้าสมมติว่ายังเป็นยาน้ำมันเนี่ยบางทีเปิ้นก็ใส่ตึงขมิ้นเข้าไปตัวอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็มีสมุนไพรอื่นที่จะช่วยทำให้ฤทธิ์มันดีขึ้นหรือไปแต่งกลิ่นทำให้กลิ่นมันดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะเจ้า
เจ้า เจ้าเนาะจะรู้สึกมันเย็นๆร้อนๆเย็นๆเนี่ยเนาะเจ้า
เจ้า แต่ เจ้า
เป็น
แต่แค่ตัวปูเลยเองมันก็มีฤทธิ์แล้วนะเจ้าอย่างที่เรียนว่าถ้า เกิดมีบ้านถ้ามีอาการก็เอาต่ำในครกแล้วก็ห่อผ้าเอาไปนึ่งเป็นลูกประคบก็ใจได้ผลเจ้า
เจ้าอ๋อเป็นลูกประคบไปเลย
แล้วแต่ความชอบ เจ้าแล้วแต่ความชอบ
<laughs> อันปลูกไผ่ไว้ที่บ้านแหมต้นนะเจ้าแหมกองเนาะอาจารย์เนาะ เจ้าอันนี้ก็จะแก้เคล็ดขัดยอกนะเจ้าฟกช้ำดำเขียว
เจ้า เจ้า
อันนี้กรณีที่
เจ้า
อันนอกจากไพรปูเลยแล้วล่ะเจ้าท่านอาจารย์มีอย่างอื่นแหมกับเจ้า
จริงๆก็มีอีกหลายตัวนะเจ้าแต่ว่าแนะนำตะปูเลยดีกว่านะเจ้าเพราะอย่างตัวที่มันมีประสิทธิภาพอีกตัวหนึ่งคือให้ผลดีก็คืออย่างพริกเนี่ยเนาะแต่มันมีข้อควรระวังที่ต้องใจเยอะนะเจ้า
สมุนไพร
ก็
อืมเจ้า
เอาตัวที่ใจง่ายๆแล้วก็ปลอดภัย
เจ้าเนาะปูเลยหรือไพรเอ้นะเจ้าอันนี้ก็ปลูกไว้หิมบ้านไว้แหมก่อนึ่งเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
<laughs> เจ้าอันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับแก้ฟกช้ำเคล็ดขัดยอกเวียงกับเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เนาะ เจ้า
อันนี้
เจ้าก็คือแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ปลูกไว้เนาะ ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดก็มีให้เราเลือกหลายรูปแบบอย่างที่คุณสันเทียมได้ แนะนำเมื่อกี้นะเจ้าว่ามีตึงเป็นยามองเหลืองมีตึงเป็นยาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าก็แล้วแต่ความชอบ ของป้าหมอบางคนต้นก็มีสูตรยาน้ำมันเหลืองที่คือผลดีเหมือนกันเจ้าก็ในแต่ละท้องถิ่นอย่างเงี้ยเจ้าก็มี ก็มองว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์และก็หาได้ไม่ยากเจ้า
เจ้าอันนี้ไพรปูเลยนะเจ้า อันนี้ก็เป็นหน้าปลูกไว้เนาะแล้วก็เฮาก็ตึงเอากลิ่นตัวเองละนะเจ้าแล้วก็ยังมีสรรพคุณในการแก้ฟกช้ำแล้วก็เคล็ดขัดยอกได้เตยนะเจ้าเป็นน้ำมันมองเหลืองเป็นน้ำมันเหลืองก็ได้อันนี้เป็นสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวนะเจ้าสำหรับ
เจ้า ก็ เจ้า เจ้า เจ้า
ผิวหนังนะเจ้าที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงสุนีจันทร์สกาวท่านอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำมาเล่าสู่ให้กับป้าอุ้ยแม่อุ้ยครอบครัวมก.ต่างสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลก พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพก็เสี่ยงแห่พอดีปากันได้ก็วันจันทร์ 6:30 ถึง 7:00 น.ตามสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเยี่ยมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล